มาได้เพราะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผม สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านเนาะตอนนี้ก็
จ้ำเลย
มาครับผมนะ
อืม
มาทานข้าวด้วยกันนะครับผม วันนี้ก็
อืม ก้อยหอยเว้ย
เช่นเคยนะฮะเนาะอันนี้แกงปลาใส่น้ำโค้กนะฮะ นะน้องปอนต้องถอนนะฮะ หือหือติดกับหือเลย
แกงปลาเมื่อคืน
นะพี่น้อง FC ก็ มาทานข้าวด้วยกันเนาะ ส่วนปลาทองเออปลาในโอ้ยเนาะ <laughs> คนก็ว่าไปเนาะ <laughs> พูดเรื่องปลา ปลาในเนาะ
เออ
ก็อาบน้ำอยู่นะฮะ
เจอคนเนาะ มีความรัก
นี่
ในมือก็พริกแล้วยังจะจ้ำน้ำพริกอีก งานนี้มีเด็ก
น้องปอนถึงขั้นกินข้าวกับ ส้มเขียวหวานนะฮะพี่น้อง
เดี๋ยวมันจะดีขึ้น เอา
สวัสดีนะ FC นะ ก็น้องปอนนะ FC ล่าสุดยืนได้แล้วนะ
เดินได้แล้ว
ยืนได้แล้วเหรอ โอ้หลังจากเมื่อวานยืนไม่ได้นะ ต้องกอดเสาไว้นะ FC วันนี้มากินต้มอีกแล้วนะ FC ต้มปลา วันต้มไก่
แกง
วันนี้ต้มปลา มากินข้าวด้วยกันนะท่านผู้ชม
ส้มเขียวหวานจ้ะ ไม่ส้ม แต่ไม่หวาน
มันก็จะเกลือแล้วเนาะ มาครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
กินข้าว
วันนี้ไม่มีเด็กป่ะ
อ๋อสัญญากับโจ้ไว้เด้
อะไรโจไม่มา
มา เดี๋ยวก็แต่งชุดนักเรียนมา
โจรู้แล้วว่าหรอ
เราบอก พี่ออส โจมาแล้ว รอไปวันเด็กเลย
ตัวรู้ว่าวันนี้พ่อทำข้าวหมู
อืม
เนี่ยใส่เสื้อวันเด็กมานะ
อืม
ใส่เสื้อนักเรียนมา
แล้วออสก็จะได้พาโจไปโรบินสันจริงๆทีนี้
ใช่
ตอนนี้ไปหายืมชุดอยู่
อืมตอนนี้โจ ทำไมมันกระลิ่งไปกระลิ่งมาวะ
อืม
อะไร หัวปลา
อืม
เขาชอบไปเที่ยว ที่วันเด็กนะ
เอาน้องออนละพาไป
วันเด็กบอกว่าไง ไอ้ของหมูแล้วก็จะไป
บ้านยังเด็กอยู่บ่ใหญ่อะไร
เขายังเด็กอยู่
อืมอ่า
พอไปก่อเอ็กซ์มาแล้ว
ใส่เด็กต้าอยู่บ่หืม
เลยว่า
ยังเป็นเด็กชายอยู่บ่
ใส่เด็กต้าอยู่บ่
เป็นเด็กชายอยู่
บอก
เมื่อตอนนางสาวแล้ว
อืม
อืม
เมื่อตอน
อืม
ไม่ต้องไป
อืม
พาไปคนอีทเด้อ ก่ออิฐให้แล้วแล้วก็ไป วันเด็ก
ตามฮอตที่มาแล้วบ่ กิน เนื้อมัน
มาเด้อพี่น้องนะครับกันนะครับ
ข้าวน้ำเดียวนะสิ
ตาไม่สวยเหมือนตาสองชั้นเนาะ
อ่า
อืม มันต้องตาสองชั้น
สวยเลย เยิ้มดี
ไม่เอาดีกว่า
อืม
ยังให้เต็มร้อยเลย
เรียใส่เสื้อแขนยาวมาขนอิฐเด้อ
ลุงบ่มีแห้งยกมือกินมะม่วงเด้อเมื่อวาน
มะม่วงเปรี้ยวไม่เปรี้ยวเลย
ไม่
ความเปรี้ยวไม่มีเลย
อืม
ปลาทูบ้านเจ้ามันคอหักเนาะ
ฮะ ประตูบ้านค่อยเหรอ
อืม มันคอหัก
ก็ไม่หักก็มีเดี๋ยวมันแพง
อืม
แบบนี้ก็มีอยู่
บอก
แต่จะไปซื้อตลาดใบพัด มันแพงแล้วอันนั้นที่ค่อยซื้อพาพวกเจ้ากินนะเข่งละ20ด้วยนะ
อืม
อันนี้เข่งละ45ตัวเล็กนิดเดียวนะเข่งละ20
ปลาทูกรอบ
พอแล้วกินเยอะไม่ดี
ขี้เกียจทำงานเนาะ
อืมเกลียดทำงาน
มันก็เขาก็จะพอ
เอาเพิ่น
มันรีบมาจริง
ประมาณหัวมันนะ
มื้อเช้าด้วยกันนะครับ พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ คลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ พี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ